ด่วนคดีพลิก ฉีดให้ญาติไม่ใช่วัคซีนทิ้งถังขยะ ผลสอบสวนแพทย์หญิง จากประเด็นดราม่าแพทย์หญิงรายหนึ่งในโรงพยาบาลนพิตำจังหวัดนครศรีธรรมราช พาญาติที่ไม่ใช่บุคลากรด่านหน้า มาฉีดวัคซีนไฟเซอร์ จนเกิดกระแสไม่พอใจวิพากษ์วิจารณ์กันสนั่น ในเวลาต่อมาหมอสาวรายนี้ออกมาชี้แจงว่า เป็นวัคซีนที่เหลือก้นขวดที่ทิ้งแล้ว ไม่ได้เบียดบังไปแย่งวัคซีนเอาของใคร ฉีดให้พี่สาวและแม่ตามที่เป็นข่าว และยืนยันว่าไม่ขอลาออก เกี่ยวกับเรื่องนี้ความคืบหน้าล่าสุด นายแพทย์จรัสพงศ์สุกรี นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนครศรีธรรมราชเปิดเผยว่า ขณะนี้มีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบสวนวินัยแพทย์หญิง โรงพยาบาลนพิตำพาญาติมาฉีดวัคซีนไฟเซอร์ ที่ให้เฉพาะบุคลากรทางการแพทย์ด่านหน้าเท่านั้น อยู่ในระหว่างการสรุปสำนวน และกำหนดแนวทางการดำเนินการทางวินัย ซึ่งจะเสนอให้ผู้ว่าเป็นผู้พิจารณาตามขั้นตอนระเบียบของทางราชการ ส่วนกรณีแพทย์หญิงอ้างว่าวัคซีนอยู่ในถังขยะ ข้อเท็จจริงนั้นมีกระบวนการที่สำคัญคือ ได้จัดซื้อเข็มและหลอดเพื่อใช้วัคซีนให้ครบและประหยัดลดการสูญเสียในกระบวนการ โดยใช้เข็มที่มีพื้นที่ค้างของยาน้อยที่สุด เรียกว่า low dead space ทำให้ยาติดค้างในเข็มและในไซลิงน้อยมาก วัคซีนไฟเซอร์ปกติจะได้ 6 โดส แต่ได้ทำให้เพิ่มขึ้นได้เป็น 7 โดส อ้างว่าโดสที่ 7 เป็นโดสที่ทิ้ง ไม่ใช่ความตั้งใจอยู่แล้ว และเป็นไปในลักษณะเดียวกับแอสตราเซเนกาที่ปกติฉีดได้ 10 โดส แต่เราสามารถดึงฉีดได้ถึง 11 โดสเป็นปกติ นายแพทย์จรัสพงศ์กล่าว ทั้งนี้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องยืนยันว่า หนังสือที่แพทย์หญิงรายนี้ยื่นมาขอลาออก ยังไม่สมบูรณ์ตามระเบียบของทางราชการ ทั้งยังต้องพิจารณาวินัย จากการถูกตั้งกรรมการสอบสวน จึงทำให้การลาออกไม่เป็นผล รวมทั้งการยกเลิกการลาออกเป็นสิทธิส่วนตัวของแพทย์หญิงสามารถทำได้ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามท็อปปิก .com